ครับท่านผู้ชมหลังจากที่พอเที่ยงได้ไหว้ปู่เจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยขึ้นมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาครับเพื่อว่าจะมาหาครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ามี FC เพิ่นบริจาคหรือว่าถวายเป็นอาหารเสริมครับมาให้พระอาจารย์พอเที่ยงก็เลยจะเอามาถวายให้พระอาจารย์แล้วก็จะนำเงิน ที่ส่วน FC เพิ่น ได้ฝากร่วมทำบุญมากับพอเที่ยงอยู่ที่ศาลอากงพอเที่ยงก็จะนำมาถวายให้พระอาจารย์อีกคือกันครับผม และอีกอย่างพอเที่ยงอาจจะมาเบิ่งตัวเลข ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นได้ฟันธงไว้ให้อาจจะมีหรือบ่มีเฮาก็รอไปเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชมไปเลยครับท่านผู้ชมไปเบิ่งนำพอเที่ยงเลยว่ามื้อนี้จะมีตัวเลขเด็ดๆฝากท่านผู้ชมหรือบ่ครับผม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังละมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังละมามิ
สาธุ สาธุ
สาธุ มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ มุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ แม่นบ่
ทุติยัมปิ
โหติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาติยัมปิแม่นอยู่บ่ลุง แม่นอยู่ครับปู่
แม่นแม่น
ปาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรณีนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
เตรียมตั้งใจสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิฏฐิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังเวโสทะเย
ครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็ได้นำเอาเป็น
แล้วก็บวชอยู่ในพุทธศาสนา
ที่ว่ายามันก็บ่แม่นยาครับเป็นอาหารเสริมของเมืองนอกครับที่คุณเอพอเที่ยงก็บ่ค่อยรู้จักชื่อจริงเพิ่นเนาะรู้จักแต่ว่าชื่อคุณเอ ที่เพิ่นไปอยู่เยอรมันครับเพิ่นส่งมาให้พระอาจารย์เอามาถวายแล้วก็นำเงิน TFC เพิ่นได้ ฝากมาทำบุญกับสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเอามาถวายให้แก่ปู่388ครับมื้อนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับ ปู่เพิ่นฟันธงให้แล้วว่าซั่น อยู่กระดาษอีกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชม ตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเพิ่น ส่วนมากจะเอาขึ้นไว้ที่กระดานครับผมก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละครับผมเพราะว่าหลังจากที่พระอาจารย์มาอยู่ กุฏิหลังนี้แล้วส่วนมากพระอาจารย์เพิ่นจะบอกว่า ตัวเลขที่ได้มาจะเอาขึ้นไว้ที่กระดาน ถึงว่าท่านใดมาบ่เห็นพระอาจารย์ก็บ่เป็นหยัง เพิ่นก็จะเขียนไว้ให้เลยครับอยู่ที่กระดานท่านใดที่ชื่นชอบอยากได้ก็มาจดเอาครับผมหรือว่าท่านใดอยาก ถ่ายทำ หรือว่าช่อง YouTube ช่องไหนอยากถ่ายทำก็มาสามารถเดินทางมาแล้วก็มาถ่ายทำได้ครับอยู่ที่กุฏิของพระอาจารย์ครับผม นี่ครับตัวเลขก็ยังที่พอเที่ยงเอาขึ้นในเบื้องนี่แหละครับ ก็จะเป็น901แล้วก็ล่าง17ครับผมจะมีแค่นี้ครับท่านผู้ชมเลขงวดนี้ พระอาจารย์บอกว่าฟันธงให้ครับผมฟันธงให้901กับ17นะครับท่านผู้ชม เบิ่งเอาครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ ให้ เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมมาจดไว้ เนาะครับเนาะอย่าใส่ความจำครับผมว่าถ้าใส่ความจำเนี่ยมันอาจจะลืม ฉะนั้นแล้วก็ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับเพื่อการว่าไกลมือหรือว่ามือหวยออกเราจะลืมอย่างสินะครับท่านผู้ชม901และก็17ครับท่านผู้ชมนี่ครับที่พระอาจารย์หรือว่าปู่388เพิ่นได้ฟันธงไว้ให้ครับผม
นี่ตัวดวงดีเนาะ
901ล่าง17นะครับท่านผู้ชม
อย่าลืมกลับหัวด้วยนะ
เป็นงวดของวันที่16 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2564ครับ เน้นๆนะครับท่านผู้ชมเน้นๆแค่2ตัว3ตัวตรงๆเลยนะครับ901กับหัวพอมรุ่ง
ครับตัว
โอ้กับหัวก็เป็น901ที่โอ้601จังซี่บ่
แม่น เพิ่นบอกมื้อเช้านี่ล่ะบ่
601 หรือว่า901แล้วก็17นะครับท่านผู้ชม2ตัวล่าง เป็นของปู่388ท่านฟันธงให้ กะล่องเมืองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าขันปู่ว่าได้ฟันธงนี่กะ แน่นอนอยู่ได้ครับท่านผู้ชม2งวด3งวดได้ครับว่าปู่เพิ่นว่าฟันธงนี่ เข้าจริงๆนะครับท่านผู้ชม เข้าจริงๆนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับมาจดไว้
แต่ก็มาหาหลายอยู่แต่ว่ามันก็บ่แม่นลูกหลานหลายอย่าง
นะจักรวาลโมสวรรค์สังโฆนิรพาน ข้าพเจ้าขอจิตส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทำมือนี้ ไปฝากแม่เจ้าธรณีไปให้แก่ผู้ อัน นางไพ่มาริสานายคำพันธ์มาริสา นายกามเรื่องนางบุเรียนมาริสาแล้วก็ ปู่เกกแล้วก็น้องเพชร ขอให้ท่านทุกท่านแล้วก็หรือว่า
ไปอยู
เจ้ากรรมนายเวรที่กระทำให้กันในสิ่งในชาตินี้ขอให้มันหมดสิ้นกันไปในชาตินี้หากว่าพวกท่านตกทุกข์ได้ยากขอให้พวกท่าน
่จังหวัดระยอง สารเคมี ตั้งแต่มันจะมีตั้งแต่อุตสาหกรรม
พ้นจากทุกข์หากท่านมีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปขอให้ครอบครัวผู้ขาหรือว่าครอบครัวของ
ท่าเรือบ้าง
FC ช่องสตาร์ดา channel หรือว่า FC ช่องไอสตาร์ channel จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอได้สมปรารถนาขอให้จะมีความสุขความเจริญเด้อขอให้มีกินมีใส่เฮงๆรวยๆทุกๆคนทุกๆครอบครัวเด้อสาธุ
หน้าเนี่ยเขาสิบ่เอาอันนั้นดอกหน้าเขาสิบ่เอาแฟนง่าย เบื่อ เบื่อเลย